วันจันทร์
วันจันทร์
ที่
ที่
11
11
ม
ม
กราคม
กราคม
พ.ศ.
พ.ศ.
2564
2564
ชี้แจง
ชี้แจง
ให้
ให้
นักเรียน
นักเรียน
วาดภาพ
วาดภาพ
ส่วน
ส่วน
ต่างๆ
ต่าง
ของพืช
ของพืช
โดย
โดย
ใช้
ใช้
คำ
คำ
ที่ให้
ที่ให้
เติม
เติม
ลง
ลง
ช่อง
ช่อง
ที่
ที่
กำหนด
กำหนด
ให้
ให้
สวยงาม
สวยงาม
ส่วน
ส่วน
ต่าง
ต่างๆ
ของพืช
ของพืช
ดอก
ดอก
สืบพันธุ์
สืบพันธุ์
ใบ
ใบ
สร้างอาหาร
สร้างอาหาร
สร้าง
สร้าง
อาหาร
อาหาร
อา
อา
หาร
หาร
ผล
ผล
ห่อหุ้ม
ห่อ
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 หุ้ม
หุ้ม
เมล็ด
เมล็ด
และ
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 ช่วย
ช่วย
ในการ
ในการ
ใน
ใน
การ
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 ขยาย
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 ข
ข
ยาย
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 พันธุ์
พันธุ์
ลำต้น
ลำต้น
ชู
ชู
กิ่งก้าน
กิ่งก้าน
ใบ
ใบ
และดอก
และดอก
ราก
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 ดูดน้ำ
ดูดน้ำ
ดูด
ดูด
น้ำ
น้ำ
และ
และ
ยึด
ยึด
ลำต้น
ลำต้น
กับดิน
กับดิน